สวัสดีครับ ชื่อไว้นะครับ ก็ เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์คมเอกมีเทศนาเกี่ยวกับเรื่องทูตสวรรค์ ไว้เองอ่ะก็เห็นเพื่อนที่โบสถ์หลายท่านก็โพสต์ว่ามีประสบการณ์ได้พบหรือได้สัมผัสทูตสวรรค์ ตัวไว้เองไว้ก็อยากมีประสบการณ์นั้นบ้าง จนเมื่อศุกร์ที่ผ่านมาครับ ก็หลังจากที่ไว้ เติมน้ำมันเสร็จแล้วก็กลับเข้าไปที่ออฟฟิศตอนที่เติมน้ำมันเนี่ยเราก็เก็บบัตรแล้วก็เอากระเป๋าตังค์เนี่ยวางไว้บนตักแล้วก็ขับรถกลับเข้าไปออฟฟิศเลย ทีนี้พอถึงออฟฟิศปุ๊บเนี่ยเราก็เนื่องจากรับสายด้วยอะไรด้วย ก็ ลืมไปเลยว่ากระเป๋าตังค์อยู่บนตักเปิดรถแล้วก็ลงไปเลย ทีนี้ลงไปแล้วก็เข้าไปในออฟฟิศทำงานต่อจนกระทั่งไม่รู้ตัวเลยนะครับ จนกระทั่งกลับมาบ้าน แล้วก็ผ่านวันเสาร์ไปจนกระทั่งเช้าวันอาทิตย์จะมาโบสถ์ ก็แบบ หยิบกระเป๋าตังค์อุ้ย หาไม่เจอ ทีนี้ก็นั่งนึกไทม์ไลน์ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า อืม ครั้งสุดท้ายที่ใช้เนี่ยก็คือเติมน้ำมันก่อนที่จะเข้าออฟฟิศ โอ้โห เท่านั้นแหละ <laughs> สองวันแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ทำยังไงก็เลยปรึกษาภรรยา ทีนี้ลูกชายอยู่ตรงนั้นด้วย เขาก็แนะนำว่าป๊า อธิษฐานต้องคุกเข่าอธิษฐาน แล้วก็เชื่อเชื่อเราเราเชื่ออยู่แล้วครับ ก็อธิษฐานขอพระเจ้าว่า พระเจ้า เอ่อเราเห็นประสบการณ์หลายท่านเลยนะ เพื่อนในคริสตจักรเขา ได้ทูตสวรรค์มาช่วย เราก็ขอพระเจ้าให้ทูตสวรรค์มาช่วยเหมือนกันนำกระเป๋าตังค์มาคืน แล้วภรรยาก็หนุนใจครับว่าเราอธิษฐานแล้วแล้วผู้ชอบธรรมเนี่ยพระเจ้าปกป้องอยู่แล้ว เราก็เชื่อแล้ววันนั้นก็ ไม่ทำอะไร จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นไปถึงออฟฟิศเราก็รีบเลยครับ รีบไปหาพี่ยามแถวนั้นว่าเนี่ยพี่ตั้งแต่วันศุกร์นะ ยามก็โอ้โหตั้งแต่วันศุกร์เขาก็ช่วยหาเต็มที่ครับ แต่ก็ไม่เจอ แล้วไว้ก็โอเค ตรงนี้ไม่เป็นไรอาจจะมีคนเจอแล้วเอาไปฝากไว้ที่ reception ที่ออฟฟิศก็เข้าไปที่ reception ที่ออฟฟิศก็บอกว่าเออเนี่ยกระเป๋าตังค์หายเนี่ยวันศุกร์นะ น้องเขาบอกพี่ไว้ <laughs> อายัดบัตรเลยไม่มีใครมาฝากไว้ ผมก็โอ้พระเจ้า ก็คิดในใจนะแบบพระเจ้าขอให้อายัดบัตรง่ายๆ แล้วก็นั่งคิดว่าจะเริ่มที่ไหนก่อนก็เดินไปที่โต๊ะทำงาน ในระหว่างที่เดินไปเนี่ยก็เจอเหมือนกับเลขาหน้าห้องนายอะครับเขาก็มาบอกว่าคุณไว้ กระเป๋าตังค์คุณไว้หรือเปล่า พอดีว่าหนึ่งอะเอาไว้ในเก๊ะให้นะ ผมก็ฮะ กระเป๋าตังค์ เจอที่ไหนครับ เขาก็บอกว่า <laughs> เจอข้างโต๊ะผม ซึ่งโต๊ะผมเนี่ยอยู่ในอาคาร ซึ่งห่างจากลานจอดรถเยอะมากต้องเดินเดินไกลเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าไว้ก็นั่งนึกไทม์ไลน์ว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกระเป๋าตังค์เนี่ยก็คือวางไว้บนตัก แล้วก็ไม่ได้หยิบอีกเลย เพราะว่ารับสายโทรศัพท์แล้วก็เดินเข้าออฟฟิศไปเลย ทีเนี้ยก็ เจอทุกอย่างอยู่ครบไม่ต้องอายัดบัตร ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าครับ
ขอบคุณมากครับพี่น้องที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับพระเจ้าสัญญาในหนังสือฟีลิปปีบทที่สี่ข้อสิบเก้าบอกว่าและพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งสารพัดที่พวกท่านขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในพระเยซูคริสต์พระเจ้าดูแลลูกของพระองค์อยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงดูแลท่านจากสวรรค์พระองค์จะส่งคนมาช่วยเราพระองค์ส่งพระวิญญาณของพระองค์มาสถิตอยู่กับเราและพระองค์จะประทานสิ่งสารพัดที่ดีๆจากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ในสวรรค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ขอเชิญท่านมาเป็นลูกของพระเจ้าโดยยอมรับว่าตนเองเป็นคนบาปได้ทำผิดพลาดในชีวิตกลับใจจากความบาปและเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปให้แก่เรานำสิ่งชั่วร้ายออกจากชีวิตของเราโรคภัยไข้เจ็บคำสาปแช่งความยากจนออกจากชีวิตของเราและพระองค์ประทานสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของเราและรวมถึงชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พี่น้องเชื่อในใจรับประกาศด้วยปากและกลับใจจากความบาปและพี่น้องจะมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับผมเป็นคริสเตียนมาแล้วสี่สิบปีพระเจ้าดูแลชีวิตของผมตามพระสัญญาของพระองค์จริงๆนะครับผมไม่ได้มาพูดทฤษฎีแต่มีประสบการณ์ส่วนตัวขอเชิญพี่น้องต้อนรับพระเยซูนะครับอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้แก่ลูกด้วย ลูกขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระเยซู นั่งบนบัลลังก์ชีวิตของลูก พระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมา จากความตาย ในวันที่สาม ลูกจะเดินตามพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ เชื่อฟังพระองค์กลับใจจากความบาปทุกวัน และรับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าเอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมดีใจมากที่พี่น้องตัดสินใจต้อนรับพระเยซูเหมือนกับที่ผมทำมาเมื่อสี่สิบกว่าปีมาแล้วผมไม่เคยผิดหวังเลยนะครับอยากหนุนใจพี่น้องให้พบคริสตจักรที่ดีคริสตจักรที่สอนพระคัมภีร์เชื่อเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์เชื่อเรื่องชีวิตที่บริสุทธิ์และดำเนินชีวิตเพื่อข่าวประเสริฐของพระเจ้าจริงๆนะครับสอนให้รักพระเจ้าสุดใจสอนให้รักกันและกันและจริงใจกับพระเจ้านะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะนำทางพี่น้องนะครับดำเนินชีวิตที่บริสุทธิ์เติบโตไปในทางของพระเจ้าและขอพระเจ้าเจิมพี่น้องและใช้ชีวิตของพี่น้องนะครับขอบพระคุณมากครับและอย่าลืมมาฟังคำสอน หลายๆตอนชุดต่างๆมากมายของคริสตจักร New Hope นะครับ พระเจ้าอวยพรครับรักพี่น้องนะครับขอบคุณมากครับ